สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากที่ธัญหายไปนาน ธัญได้กลับมาแล้ว คราวนี้ธัญได้มาทำนายดวงรายเดือนด้วยไพ่อี้จิงค่ะ เป็นศาสตร์ไพ่จีนโบราณที่มีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหา ธัญเด็กพิเศษถอดรหัสก็ขอหยิบยกไพ่จีนชื่อว่าอี้จิงมาถอดรหัสดวงชะตาเป็นรายเดือนกันนะคะ และมาเข้าเรื่องกันเลยนะคะกับคนเกิดวันจันทร์ค่ะ การงานในเดือนตุลาคม 63 นี้ จะมีการเดินทางเพื่อประชุม ติดต่อ ตรวจตา การทำงานต่างๆมากขึ้น ควรเตรียมความพร้อมสำหรับความวุ่นวาย หรือความขัดแย้งต่างๆ อาจมีการรวมตัวหรือคลื่นใต้น้ำ ทำให้เกิดปัญหาได้ การเงินช่วงเดือนนี้คล่องมือดี อาจมีโชคฟลุกเข้ามาได้ แต่ควรตีกรอบหรือจำกัดการใช้จ่ายไว้บ้าง อย่าใช้เพลินจนเกินไป อาจจะมีเรื่องต้องใช้จ่ายแบบเร่งด่วนเกิดขึ้นในครอบครัวได้ค่ะ ความรักเดือนนี้จะอบอุ่นดี อาจมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มมากขึ้น หรืออาจมีการขยับขยายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ใหม่ในครอบครัวได้ ส่วนคนโสดที่กำลังศึกษาควรชัดเจนอย่าจับปลาหลายมืออาจรถไฟชนกันได้จะทำให้เกิดปัญหาขึ้นได้นะคะ สุขภาพเดือนนี้ควรระวังในเรื่องของสายตา ความดัน และการไหลเวียนของเลือด เสริมมงคลด้วย ช่วยเหลือทางด้านการศึกษาต่างๆ เช่นทุนการศึกษาหรือมอบหนังสือในที่กันดารเป็นต้นที่เรามีตามกำลังศรัทธานะคะ จบแล้วค่ะ ถ้ามีคำถามหรือติชม สามารถคอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ หรืออีกช่องทางหนึ่งติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ